ทำพิธีฮ้องขวัญนะครับ เหมือนกันจะเป็นในช่วงวันที่ สิบสาม ครับคุณหมอวันที่
ครับ
สิบสาม ก็ช่วงเวลา เก้าโมงเก้านาทีส่วนสถานที่เนี่ยจะตรงไหนเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวว่ากันอีกที ครับ
<laughs> ครับว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับนี่ตอนนี้อาบน้ำนะครับ ให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับ ให้ความร่วมมืออย่างดีเลย ซึ่งในส่วนของเมื่อเช้านี้นะครับ เมื่อเช้านี้ก็ทางทีมคุณหมอนะครับ แล้วก็ทางกรมปศุสัตว์นะครับ ผมก็
ครับ
นะมีมีการมาเช็คเนาะแล้วก็มีการล้วงก้นใช่ไหมนะนำมูลออกมาเพราะเมื่อเช้านี้เขาพ่อพลายยังไม่ถ่ายนะครับ ซึ่งก็พ่อพลายก็ให้ความร่วมมืออย่างดีเลยนะให้ความร่วมมืออย่างดีเลย
อา
แล้วก็ในส่วนของฉี่ของเขานะครับ เมื่อเช้านี้พี่ปลิวเล่าให้ฟังว่า กำลังนั่งคุยกันอยู่นะกำลังนั่งอยู่บริเวณนี้นั่งคุยกันอยู่พ่อพลายฉี่ฉี่มาพอดีแล้วแล้วพี่ควานปลิวนี่ต้องรีบไปเก็บ
อืม
ทำให้ผมนึกถึงอ่าเผ่าอันนั้นเลยอะเลือดนำไปตรวจนะครับผมทีนี้เคยมีบางท่านสอบถามมาว่าในส่วนของการเจาะเลือดนะครับนำเลือดไปเนี่ยช้างเขามีกรุ๊ปเลือด O A A B อย่างนี้หรือเปล่าครับคุณหมอ
อ๋อไม่คือในช้างเรายังไม่ได้มีการศึกษา
ครับ
ลึกถึงขนาดแบ่งเป็นกรุ๊ป เอ บี โอ อะไรเหมือนในคน แต่หลักการก็คือ
ครับ
เขาเรียกอะไรว่า การให้เลือดในช้างเนี่ย เขาจะดูการเข้ากันได้ของเลือด เขาจะเรียกว่า ถ้าดูปฏิกิริยาแล้วมีการตกตะกอนของ ของเลือด เขาเรียก Agglutination เนี่ย
ครับ
ก็คือเลือดเข้ากันไม่ได้ถ้าผสมกันแล้ว
อ่า กินอีกไหมมุทุกินอีกไหมขอเสียงหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ยาอยู่กันหลายวันสื่อสารกันรู้เรื่องแล้วดีใจน้ำตาไหลแล้วนะครับเนี่ยขอเสียงหน่อย <laughs> จังหวะโบ๊ะบะนะครับนี่พ่อพายนะครับส่งเสียงทักทายอ่ามีเหรอฝั่งทนของเราจะทนได้นะครับนะพี่ฝั่งทนของเราก็นำกล้วยไปให้นะนำกล้วยไปให้เป็นออเดิร์ฟไปก่อนนะพี่ควานบอกว่าเป็นออเดิร์ฟไปก่อนนะครับออเดิร์ฟไปสักนิดนึง <laughs> นะอาบเสร็จแล้วก็ทาแป้งได้ต่อนะครับนะอาบเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปทาแป้งกันต่อนะครับก็เดี๋ยวก็จะเป็นอีกสักครู่หนึ่งนะที่ the liver and correct the poop and correct the pee to go to check in laboratory also the blood. He is very like a willing to do it and let the doctor to do it very easily and it's very funny for the urine when the mahout have to waiting until the Saksurin he took a pee and then he have to go to get it. It's very funny. So the mahout have to patient and waiting around here. So it's very nice for the show the Very beautiful skin and also the tusks after finish the bathing with the three precious mahout, the adorable mahout that very effective to come to taking care with the Saksurin. So when I talking to him a lot in English, <laughs> why he give me some mini heart? <laughs> It's been a long time that didn't see him show the mini heart. เริ่มขยับงวงขยับงวงแอดก็จะดีใจนะแอดก็จะดีใจนิดนึงนะครับนะก็ในช่วงระหว่างกลางวันตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้นะครับมุทุเขายืนพักผ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ควานก็จะนำอาหารการกินมาให้เขาอีกนะครับนะหลังจากอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวเราก็จะให้เวลาเขาพักผ่อนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเราก็จะมาเจอเจอกันใหม่นะครับ มาเจอเจอกันใหม่ในตอนเย็นในช่วงที่สองนะครับ ตอนสี่โมงเย็นนะครับ ตอนสี่โมงเย็นนะครับนะกับการถ่ายทอดสดของเรานะครับ So for right now นะ I'm gonna say goodbye to everyone for the second live of today, and we're gonna see each other at the four p m นะ again because of he gonna do the sand bathing นะจะ do the sand bathing. Oh, <laughs> he have reaction when speaking English, the sand bathing. I didn't gossip to you, Mutu. <laughs> I just admire you gonna do the sand bathing นะ I just <laughs> admire you นะมีพ่นลมอีกแล้ววันนั้นก็พ่นลมนะครับนะก็สำหรับตอนช่วงตอนบ่ายนี้นะครับนี่ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอต๋องนะครับขอบัคุณนะครับคุณหมอ
คร บสวัสดีครับ <chuckles>
นะคุณหมอมาให้ความรู้แล้วก็มาบอกเล่าเรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์นะครับ เดี๋ยวจะลังๆนะครับ ตัวคุณหมอไว้ก่อนถ้าคุณหมอว่างตอนสี่โมงเย็นเดี๋ยวเราจะชวนคุณหมอมาพูดคุยกันอีกนะแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีแอดมินมาอีกนะครับ